การแล้วก็ทางทนายเนี่ย
เฉพาะตัวเสกเองไม่ได้อยู่กับค่ายมาเกิน 10 ปี แต่ผลประโยชน์ยังรับมาตลอดค่ะ เพียงแต่เป็นเงินก้อนที่ไม่ขอลง detail ว่าเป็นค่าอะไรเท่าไหร่ส่วนไหนบ้าง ซึ่งนี่เป็นข้อสงสัยล่าสุด จนทำให้กานต์วิภากรไปถึงค่ายแล้วก็ยื่นขอดูสัญญาเก่าๆ แต่ยังไม่ได้ตามที่ขอค่ะ เพราะอยากได้ความชัดเจน เพื่อที่จะได้แบ่งปันผลประโยชน์ไว้ให้ลูก พูดง่ายๆก็คืออยากจะทำพินัยกรรมค่ะ แต่ที่ดูเป็นเรื่องขึ้นมา เพราะว่าตอนไปรอที่ค่าย ถามไปว่าตัวสัญญามานานขนาดไหน ทั้งนั้นใช้คำว่าตลอดไปหรือหมายถึงสัญญาทาสคุณกานต์ฟังแล้วก็อารมณ์ขึ้นก็ขึ้นไลฟ์ทันทีค่ะ แล้วก็มาเปิดบ้านแถลงข่าวตามหลัง ว่าเหตุเกิดจากต้องการเปลี่ยนแปลงสัญญาให้เป็นธรรม และสอดคล้องกับยุคสตรีมมิ่งค่ะ
เราต้องการให้เขาดูแลต่อ แต่เราอยากเห็นว่าเซ็นไว้ยังไง เพราะการไม่เคยอ่าน เพราะการเป็นคนอ่านยาวๆไม่เป็นแต่เสกเขาอ่านแต่ว่าสำเนามันหายหมด
พี่การรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเราจนต้องไปขอเช็คเลย
คือการอยากเห็นก่อนว่า ถ้าเป็นเหมือนสมัยก่อน เทปม้วนละเท่านั้นเท่านี้ อันนั้นการไม่ได้สนใจมันไม่มีขายละใช่ไหมแต่ต้องการเห็นว่าที่เขาเอาไปแจกจ่ายทำนั่นทำนี่ออกไปจนณบัดเนี้ยไวนิลมั่งนั่นนู่นนี่เนี่ย การได้เท่าไหร่ ลูกได้เท่าไหร่เสกเขาอะได้เท่าไหร่
จุดประสงค์ของพี่ก็ อยากให้แก้ไขสัญญาให้มัน เข้ากับโลกสมัยใหม่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีการทำคัสเซ็ตมีทำซีดี
อันนั้นเราไม่อะไร
เดี๋ยวนี้มัน มี YouTube มันมี Spotify อะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ก็อยากให้แก้ไขสัญญาให้เป็นธรรม นอกจากตัวผมเองแล้วเนี่ยผมก็อยากเป็นตัวแทนให้พี่น้องนักแต่งเพลงทั่วประเทศนี้เขาจะได้เรียกว่ามีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวเขาด้วย แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือที่สำคัญก็คือศิลปินที่เขาออกมาจากค่ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ร้องเพลงของตัวเองได้
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ร็อกสตาร์เสกโลโซพูดถึงประเด็นลิขสิทธิ์นะคะ จากเพลงที่ทำไว้กับค่ายราวๆ 200 เพลง แต่ครั้งนี้อยากให้เป็นกรณีศึกษาว่าจะเปลี่ยนแปลงสัญญาได้ยังไงบ้าง ซึ่งทางค่ายส่งตัวแทนมาเจรจาแล้วค่ะ แนวโน้มน่าจะตกลงกันได้ด้วยดี และที่เปิดแถลงเพราะอยากถามทางไปเผื่อเพื่อนศิลปินร่วมวงการทุกคน แล้วก็ยกตัวอย่างเคสที่เพิ่งเกิดไม่นานนะคะ ฝ่ายจัดเก็บเรียกอีกคน 300,000 ถึง 400,000 บาท เป็นตัวเลขที่สูงเกินไปในการทำโชว์ครั้งนั้น ตนก็อยากให้เพลงได้เผื่อแผ่เป็นผลประโยชน์กับคนอื่นไปทำมาหากินได้ด้วย จนต้องออกมาเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ด้วยดีไหมในเรื่องของการแก้ไขสัญญา
เป็นไปได้ด้วยดีใช่ครับเพราะว่าทางน้องฟ้าใหม่เขาส่งพี่ตือมานั่นแหละเดี๋ยวนี้ฟ้าใหม่เขาเป็นคนบริหารแกรมมี่อยู่และแต่ผมเนี่ยไม่ใช่เป็นห่วงแค่ตัวเองอย่างเดียวนะ
คือว่าพี่ตือเขาเป็นเพื่อนอยู่แล้วไงและเรื่องของเรื่องอ่ะ
ไม่ใช่เป็นห่วงเฉพาะตัวเราอย่างเดียวผมอยากแก้ไขให้พี่น้องนักร้องศิลปินแล้วก็ร้านอาหารร้านลาบร้านผับเล็กๆอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ คนที่นักร้องที่เขาเล่นในผับอะไรเงี้ยสามารถเอาเพลงของเราไปเล่นได้ฟรี
ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหค่าลิขสิทธิ์ก็หลายพันล้านซึ่งตรงนี้ส่วนหนึ่ง อย่างที่บอกในสัญญาเนี่ย เราก็คงจะไปแก้อะไรไม่ได้ก็เสกอาจจะแก้ได้แต่ว่าคนอื่นก็อย่างที่เสกบอกก็ควรจะดูแลกันควรจะ คือเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายก็คือเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้เซ็นสิทธิ์เผยแพร่ให้นะยุคที่ผมแต่งเพลงดังๆยุคนั้นเรารู้กันอยู่ว่ามันยังไม่เกิดสิทธิ์เผยแพร่ขึ้นฉะนั้นทำไมผมถึงไปฟ้องศาลเพราะว่าเราไม่ได้ส่วนแบ่งเลยพอเราไม่ได้เลยเนี่ยตัวผมเองยังพอมีงานร้องเพลงอยู่แต่เพื่อนรุ่นพี่ผมที่บอกว่า ผมจะจัดงานวันเกิดให้แกแกยังไม่มีค่ารถแท็กซี่มาเลยนะ คือพี่ที่แต่งเพลงดังกว่าผมอีกดังเยอะมากเลยซึ่งตรงเนี้ย มันควรจะชัดเจน
กรณีฟ้องร้องที่ศิลปินชนะมีมาแล้วจากประสบการณ์ของเวสป้านะคะ ตอนนั้นถูกค่ายฟ้อง 12 ล้านค่ะ จึงสวนกลับด้วยการฟ้องสิทธิ์เผยแพร่ 20 เพลงเป็นการทดลอง ผลตัดสินจากศาลชั้นต้นชนะมา 18 แพ้ 2 เพลงนะคะ เลยโดนปรับ 75,000 บาท จากที่ถูกฟ้อง 12 ล้านบาท ในก้าวต่อไปก็เลยอยากเห็นความชัดเจนค่ะ เพื่อให้คนที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปใช้เนี่ยรู้ว่าสิทธิ์เป็นของใคร ระหว่างค่ายหรือศิลปิน หรือมีผู้รับสิทธิ์คนใดอีก เพราะมีปัญหากันมามากนะคะ รวมถึงอยากให้เกิดพรบขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม ตัวอย่างปัจจุบันค่ะ คน cover เพลงมาเนี่ยบางค่ายเพลงนะคะ เจ้าของสิทธิ์ก็จะดูดรายได้จากการเผยแพร่ไป 100% ซึ่งกรณีแบบนี้ก็ควรจะมีกฎหมายขึ้นมาแบ่งส่วนให้เหมาะสมค่ะ